Dika Talk เสียงจากคณะดรธนพลคงเจี้ยง พูดเรื่องกฎหมายอย่างเข้าใจง่าย เล่าเรื่องคำพิพากษา by Ai ฟังแล้วคิด ฟังแล้วเข้าใจ คิดและทำเพื่อทนายความ
ยินดีต้อนรับสู่ Dika Talk เสียงจากคณะดรธนพลคงเจี้ยง รายการที่จะทำให้คำพิพากษาไม่ใช่แค่ตัวบท แต่คือเรื่องเล่าที่มีชีวิต เพื่อทนายความไทยทุกคน
สวัสดี นี่คือ Dika Talk เสียงจากคณะดรธนพลคงเจี้ยง รายการที่จะพาคุณ
ฟังเรื่องฎีกาอย่างเข้าใจง่าย เจาะคำพิพากษาให้เห็นมากกว่าตัวบท และพูดเรื่องกฎหมายด้วยภาษาของคนวิชาชีพ
ไม่ว่าคุณจะเป็น
ทนายรุ่นใหม่ ทนายภาคสนาม หรือผู้รักในกระบวนการยุติธรรม
เราขอชวนคุณมาฟังด้วยใจและคิดไปด้วยกัน เริ่มต้นตอนนี้กับ Dika Talk
สวัสดีค่ะ พบกับ Deep Dive กันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีประเด็นน่าสนใจมากค่ะ คือการที่พนักงานเอาสินค้าของบริษัทไปขาย แล้วก็เอ่อไม่เอาเงินมาคืนเนี่ย ตกลงมันเป็นลักทรัพย์นายจ้าง หรือว่าเป็นยักยอกทรัพย์กันแน่ ความต่างตรงนี้เอ่อเหมือนจะเล็กน้อยแต่สำคัญมากนะคะ เพราะมันมีผลกับเรื่องอายุความเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ห้าสองห้าหกเจ็ด กันค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดสอเนี่ยเขาฟ้องพนักงานขายคนนึง แล้วก็มีพวกอีกหลายคน หาว่าร่วมกันเอ่อแก้ไขข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ คือกล่าวหาว่าพนักงานคนนี้เบิกสินค้าไปขาย แต่ว่าไม่เอาเงินมาส่งคืนหรือคืนของไม่ครบ แต่ดันไปลงบันทึกในระบบว่าส่งคืนเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ท่านมองว่าแบบนี้เป็นการร่วมกันลักทรัพย์นายจ้างนะคะ ก็ลงโทษไป แต่พอเรื่องไปถึงศาลฎีกา เอ๊ะ มุมมองกลับต่างออกไปเลย ประเด็นมันอยู่ตรงไหนคะทำไมศาลฎีกาท่านถึงเห็นต่างไปได้
ครับ คือประเด็นหลักที่ศาลฎีกาท่านมองเนี่ยจะเป็นเรื่องลักษณะของการครอบครองทรัพย์สินครับ คือการที่โจทก์ซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยอนุมัติให้พนักงานขาย หรือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเบิกสินค้าออกไปขายศาลฎีกามองว่าอันนี้เป็นการส่งมอบการครอบครองตัวสินค้าให้จำเลยไปเลยนะครับ คือให้ไปจัดการโดยอิสระ ไม่ใช่แค่ฝากให้ดูแลแทนชั่วคราว เพราะจำเลยเขามีสิทธิ์ตัดสินใจเองว่าจะขายให้ใคร ขายยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าพอนายจ้างให้ของไปขาย แล้วก็เหมือนยื่นอำนาจการจัดการให้ไปเลย ไม่ใช่แค่ฝากถือของไว้เฉยๆ พอเขาขายของได้เงินมา เงินนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ในความครอบครองของลูกจ้างคนนั้นไปแล้ว ในฐานะเหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พอเงินที่ได้จากการขายเนี่ยมันตกมาอยู่ในความครอบครองของจำเลยที่หนึ่งแล้ว การที่เขาเอ่อไม่เอาเงินนั้นมาคืนนายจ้าง แต่กลับบอกว่าเบียดบังเอาไปใช้เอง หรือไปแบ่งให้พวกพ้องโดยทุจริต การกระทำแบบนี้มันเลยไม่ใช่ลักทรัพย์แล้วครับ เพราะลักทรัพย์เนี่ยมันต้องเป็นการไปเอาทรัพย์ของคนอื่นที่อยู่ในความครอบครองของคนอื่นมา แต่นี้มันเป็นการเบียดบังเอาทรัพย์ที่ตัวเองครอบครองอยู่แล้ว ซึ่งเอ่อมันเข้าลักษณะความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามมาตรา สามห้าสอง ครับ
อ๋อค่ะ พอตีความว่าเป็นยักยอกทรัพย์ปุ๊บผลทางคดีนี่มันต่างจากลักทรัพย์นายจ้างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ มันต่างกันยังไงบ้างคะในทางปฏิบัติ
ต่างกันเยอะมากครับ จุดสำคัญเลยก็คือความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามมาตรา สามห้าสอง เนี่ย กฎหมายถือว่าเป็นความผิดอันยอมความได้ตามมาตรา สามห้าหก ครับ
ความผิดอันยอมความได้หมายความว่ายังไงนะคะ
ก็คือเป็นคดีประเภทที่ผู้เสียหายต้องไปร้องทุกข์แจ้งความกับตำรวจก่อนนะครับ ถึงจะดำเนินคดีได้ แล้วก็มีเงื่อนไขสำคัญมากเรื่องเวลา คือต้องร้องทุกข์ภายใน สาม เดือนเท่านั้นเองครับ นับจากวันที่รู้เรื่องแล้วก็รู้ตัวคนทำผิด
แค่ สาม เดือนเองเหรอคะ แล้วในคดีนี้ ข้อเท็จจริงเรื่องการรู้ตัว รู้เรื่อง แล้วก็ตอนที่ไปฟ้องคดีนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในคดีนี้เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนเลย โดยเฉพาะพวกบันทึกภาพบันทึกเสียงคำรับสารภาพของจำเลยทำให้ศาลเชื่อได้ว่าโจทก์หรือนายจ้างเนี่ยรู้เรื่องรู้ตัวคนผิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กันยาปี หกสิบ แล้วครับ แต่ว่าโจทก์เพิ่งจะมายื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลเอาวันที่ หนึ่ง สิงหาปี หกสิบเอ็ด
โอ้โห กันยา หกสิบ มาฟ้องสิงหา หกสิบเอ็ด นี่มัน เออเกิน สาม เดือนไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงคะ
ผลก็คือคดีในส่วนความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ยมันขาดอายุความครับ
ขาดอายุความไปเลย
ใช่ครับศาลฎีกาก็เลยต้องพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลล่าง ให้ยกฟ้องโจทก์ในข้อหานี้ไปสำหรับจำเลยที่ หนึ่ง แล้วก็รวมถึงจำเลยคนอื่น ๆ ด้วยนะครับ คือที่ สาม สี่ ห้า เจ็ด ที่โดนฟ้องมาในฐานะผู้สนับสนุนหรือตัวการร่วมเนี่ย และถึงแม้ว่าจะมีจำเลยบางคน อย่างจำเลยที่ สี่ ห้า เจ็ด เขาจะไม่ได้ยื่นฎีกาสู้คดีต่อก็ตามนะครับ แต่พอเหตุที่ศาลยกฟ้องมันเป็นเรื่องคดีขาดอายุความ ซึ่งถือเป็นเหตุในลักษณะคดี คือมันเกี่ยวกับตัวคดีโดยตรงศาลฎีกาก็มีอำนาจพิพากษาให้มีผลไปถึงจำเลยเหล่านั้นได้ด้วยตามกฎหมายครับ
โห สรุปได้ชัดเจนเลยนะคะว่า แค่การตีความข้อกฎหมายว่าการกระทำนั้นๆเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดฐานไหนกันแน่ มันส่งผลกระทบแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะมันไปโยงกับเรื่องอายุความซึ่งเป็นเรื่องของเวลาตามกฎหมาย จากที่ศาลล่างบอกว่าผิด เพราะขึ้นศาลฎีกา ตีความลักษณะความผิดต่างไปนิดเดียว ก็กลายเป็นยกฟ้องไปเลยเพราะเรื่องเวลา แสดงว่าแบบนี้คนทำธุรกิจนี่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องลักษณะการมอบหมายงาน การควบคุมทรัพย์สิน แล้วก็จะเกิดเรื่องขึ้นมา ต้องดำเนินการทางกฎหมายให้เร็วด้วย
ใช่เลยครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า
ความเข้าใจในรายละเอียดข้อกฎหมายเนี่ยสำคัญจริง ๆ แล้วก็เรื่องการทำตามขั้นตอน ตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดนี่ ก็เอ่อพลาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะสำคัญมาก ๆ
แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่าเอ่อในทางกฎหมายจริง ๆ เนี่ย มันจะมีอีกกี่กรณีการที่แค่คำนิยาม หรือการจัดประเภทความผิดตามกฎหมายเนี่ย อาจจะส่งผลชี้ขาดคดีได้มากกว่าตัวข้อเท็จจริงของการกระทำนั้นๆเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเรื่องของกระบวนการอย่างเรื่องอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ครับ อันนี้น่าคิดครับ
และนั่นคือทั้งหมดของตอนนี้ใน Dika Talk ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนทนายฟัง หรือบอกต่อให้คนในวิชาชีพที่คุณรัก
ติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์ เพื่อฟังเสียงจากคณะดรธนพลคงเจี้ยง
แล้วพบกันในคูหาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลือก ดรธนพลคงเจี้ยง หมายเลข สี่ พร้อมทีมกรรมการ หมายเลข สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบแปด
ทนายต้องมาก่อน คิดและทำเพื่อทนายความ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า
Dika Talk เดคาแคสเล่าฎีกาผ่านเสียง